This is ปทุม We are Bangkok Glass We come to cheer B G B G F C This is ปทุม
พาทุกท่านมาชมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองฤดูกาล สองพันสิบสี่ ครับ โซนกรุงเทพและภาคกลาง วันนี้เสือรังสิตรังสิต เอฟ ซี ครับบุกมาเยือนจามจุรียูไนเต็ด ถือว่าเป็นเกมประเดิมสนามของทั้งสองทีมครับ วันนี้ครับทางด้านรังสิต เอฟ ซี นำมาโดยปิยชนกดาริศครับกัปตันทีม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านเป็นนรัตน์มุนีนพมาศครับ นำทัพลูกทีมลงแข่งขันในนัดนี้เริ่มเกมเนี่ยเป็นทางด้านรังสิต เอฟ ซี ครับที่ได้ลุ้นทำประตูก่อนและเป็นเจ้าชวนอนันต์บัวแสงครับ ยิงให้ทีมขึ้นนำไปเลยครับสุดสวยครับลูกนี้ต้องบอกว่า เจ้าตัวนี่ยิงได้ perfect เลยครับจังหวะยิงครั้งแรกของรังสิตครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านจามจุรีครับมาตามตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะโมงของบัมบ้าเมสซี่ครับ โอ้โหกองหน้าร่างตันของพวกเขา หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ ก่อนหมดครึ่งเวลาแรกครับทางด้านบัมบ้าเมสซี่คนเดิมครับมาทำประตูที่สองให้กับทางด้านจามจุรีขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งครับต้องชมเลยครับลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัวของทางด้านบัมบ้าเมสซี่ กระดกบอลหลบแผงหลังรังสิตครับแล้วก็หลุดเข้าไปยิง ครึ่งหลังเนี่ยยังเป็นทางด้านจามจุรีครับที่บุกได้มากกว่าและจังหวะเปิดของกิติพงษ์รงรักลูกนี้ครับเป็นบัมบ้าเมสซี่คนเดิมครับล็อกบอลมาเข้าซ้ายและกระหน่ำด้วยซ้ายเลยครับ หนีห่างไปสามต่อหนึ่งเลยครับเป็นแฮตทริกของเขาด้วยในนัดประเดิมสนามนัดนี้ครับบัมบ้าเมสซี่ ดาวยิงของทางด้านจามจุรี หลังจากนั้นเนี่ยฤทธิพรหวานชื่นครับ ได้จังหวะกระชากบอลหนีแผงหลังรังสิตก็หลุดเข้าไปแปรลูกนี้ครับ สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้โหวันนี้เกมรุกของเจ้าบ้านนี้ดุดันเหลือเกิน หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับหมดเวลาการแข่งขันครับรังสิต เอฟ ซี บุกไปพ่ายจามจุรียูไนเต็ดหนึ่งต่อสี่ครับ